ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับผมชัชเมืองจันท์ คลิปนี้เป็นคลิปที่จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูพระสมเด็จยุคแรกๆซึ่งเป็น ยุคที่หลวงพ่อจะใช้พิมพ์ของคนอื่นแต่ว่าเป็นสมเด็จที่ มักพบว่าเป็นช่วงแรกๆที่หลวงพ่อทำนะครับก็คือเป็นขาโต๊ะอกล่องหูบายศรีเศียรโต นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอเป็นเนื้อดิน เห็นไหมครับ ยุคแรกเลยเป็นเนื้อดินนะครับต่อมาเนี่ย มีการพัฒนาพิมพ์นะครับสังเกตได้อย่างยุคแรกเป็นเนื้อดิน2จะไม่ค่อยสวยงามนะครับ โค้งซุ้มโค้งเนี่ยจะไม่สวยงามขนาดนี้แล้วก็ขาโต๊ะก็จะมีความเอียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยุคต่อๆมานะครับยุคหลังที่มีการพัฒนาพิมพ์ขึ้นมานะครับอ่ะทีนี้เนี่ย จะเป็นคลิปที่ผมจะ มีทริคในการดูพระนะครับให้เพื่อนๆเพราะว่าทุกวันนี้เราจะต้องซื้อพระผ่าน ในโลกโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปหรือไลฟ์นะครับทีนี้เนี่ยมันมี3เรื่องที่ทุกคนต้องรู้นะครับว่าการดูพระเก๊แท้เนี่ยนะครับมันต้องแยกด้วย3วิธีนะครับ1ก็คือเรื่องเชิงช่างนะครับ2เนื้อหา3ความเก่า3ข้อนี้จะต้องมาพร้อมๆกันนะครับการตั้งสมมติฐานเนี่ยต้องตั้งใน3คำถามนี้นะครับ1อ่ะอย่างแรกเลยนะครับมาดูกัน เชิงช่างเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องเชิงช่างในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเราก็จะรู้วิธีการสร้างนะครับร่องรอยในเครื่องมือเนี่ยจะทิ้งไว้ตามขอบนะครับทิ้งไว้ตามขอบพระแล้วก็การกดพระตื้นลึกหนาบางนะครับการแกะพิมพ์ในสมัยก่อน ซึ่งต้องบอกว่า เชิงช่างในสมัยก่อนเนี่ยนั่นหมายความว่าหลวงพ่อเนี่ยถ้าบอกว่าถอดพิมพ์จากคนอื่นนะครับคือก็ต้องมีพระต้นแบบ นะครับแล้วก็หลวงพ่อมากดพิมพ์ไว้ไม่ว่าจะเป็นปูน นะครับบางคนก็สงสัยว่าทำไมปูนมีแล้วเหรอปูนสร้างโบสถ์มีแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นดินนะครับดินก็กดได้นะครับแล้วก็เผามันก็กลายเป็นบล็อกได้ ทีนี้เนี่ย สมัยก่อนก็จะเป็นบล็อกง่ายๆนะครับอาจจะเป็นถ้าเป็นปูนเนี่ยครับถ้าเป็นปูนเนี่ยบางที การปั๊มเนี่ยจะมีการทิ้งร่องรอยนะครับมาดูกัน ร่องรอยเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกหน้าเดียวบล็อกหน้าเดียวเนี่ยมาเวลากดไปเนี่ย มันก็จะเกิดขอบเหมือนขั้นบันไดนะครับ เนี่ยจะมีขอบบางๆอยู่ส่วนหน้านะครับแล้วก็ ถามว่ามันมีขอบได้ยังไงนะครับคืออย่างนี้เวลาที่สร้างพระเนี่ยนะครับหลวงพ่อก็จะปั้นเนื้อมาแบบกลมๆนะครับมันจะไม่เป็นรูปร่างแบบนี้ปั้นกลมๆมานะครับแล้วก็กดในบล็อก พอกดเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเกินรอบๆนะครับเขาเรียกบล็อกลากพิมพ์ คำว่าลากพิมพ์ก็คือมันจะมีเนื้อเกินนะครับแล้วก็สามารถยกพระขึ้นมานะครับ แล้วก็หลวงพ่อก็จะตัด นะครับ ตัดไม่ต้องตอกตัดเหมือนพระสมเด็จแล้วครับในยุคทุกสมัยเนี่ยเรามีมีดแล้วนะครับไม่ว่าจะมีดขนาดเล็กก็ตัดได้ นะครับก็ตัดมันก็จะทิ้งร่องรอยของคล้ายๆขั้นบันไดไว้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเรียกเรื่องของเชิงช่างนะครับ สอง เชิงช่างด้านหน้าเนี่ยเวลาที่เรา สังเกตได้อย่างคือบล็อกของหลวงพ่อเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆศิลปะนูนต่ำก็คือจะตื้นๆนะครับตื้นๆแต่มีมิตินะครับพระมีชีวิตชีวา แต่ <coughs> สอน มันจะคมชัดนะครับมันก็จะคมชัด แต่ไม่ถึงขนาดเบอร์แต่ต้องบอกว่าการถอดของหลวงพ่อน่ะยังไงก็คือการถอดมันก็คือการถอดชนิดหนึ่งนะครับแต่ก็มีความคมชัดพอสมควรนะครับสังเกตได้อย่างถ้าเป็นพระสมัยเนี่ยมันจะคมกว่านี้นะครับ เรื่องเชิงช่างแล้วก็พูดถึงอีกอันนึงเลยกันนะครับ ยันเนี่ยนะครับยันเนี่ย คือเป็นลักษณะการปั๊มนะครับไม่ใช่จาน ปั๊มเนี่ยอาจจะได้บล็อกพระนะครับอันนี้ยันเนี่ยเราจะคุ้นๆกันก็คือมาจากของเจ้าคุณนอนะครับซึ่งถามว่า หลวงพ่อเองก็คงจะเห็นว่าดีก็คงมาใช้นะครับเพราะว่าการใช้ยันเนี่ย แน่นอนละ เป็นยันท่านเองด้วยแล้วก็ยันครูบาอาจารย์ที่สูงกว่าท่านพูดง่ายๆเช่นยันพ่อเดิมนะครับ ยันของสมเด็จโต อะไรอีกคือยันครูบาอาจารย์ท่านมักจะเอามาใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยันจะไม่ตายตัว นะครับ นี่คือเรื่องของเชิงช่างนะครับที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ถามว่าแล้วถ้าพระเก๊ล่ะพระเก๊ก็คือ เขาจะถอดนะครับด้วยซิลิโคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ขั้นบันไดพวกนี้มันจะไม่เหลือ นะครับมันก็จะเป็น คือถอดซิลิโคนมันก็จะเป็นปื้นๆไป นะครับพระก็จะมนๆแล้วก็บางครั้งก็จะโยเยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับฝีมือการถอดของแต่ละคนบางคนถอดดีก็อาจจะดูสมส่วนนะครับแต่มันก็จะบิดเบี้ยวหน่อยๆนะครับโดยส่วนใหญ่พระจะบิดเบี้ยว นะครับแล้วก็จะเบลอกว่านี้ นะครับ ต่อไปสิ่งที่สังเกตอีกอันนึงนะครับในเชิงช่างเวลาเขากดพระเนี่ย องค์นี้เนี่ยมันลานนะครับ ทีนี้การลานเนี่ย มันต้องเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติหมายความว่าจุดเริ่มต้นที่ลานเนี่ยจุดเริ่มต้นที่ลานเนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่นะครับเหมือนสายฟ้าฟาดอ่ะมันก็จะลั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขนาดเล็กนะครับ ถามว่าส่วนใหญ่นะครับ <coughs> พระเก๊มักจะไม่ลานเพราะอะไรเพราะก็ทำเนื้อขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็จะ มีความแน่นนะครับ ถามว่าทำไมมันมีโอกาสลานเพราะว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อผงผสมไว้ผสมว่าน ว่านเนี่ยมันจะมีความหยาบด้วย นะครับเพราะว่าหลวงพ่อจะใช้ผงด้วยแล้วก็น้ำนะครับเอามาผสมกับผงพุทธคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อสังเกตอย่างว่า เนื้อว่านเนี่ยมักจะ ค่อนข้าง คล้ายๆเรียกอะไรคล้ายๆร่วนมันจะออกจะร่วนๆไม่แน่น จะดูหลวมๆนะครับจะดูหลวมๆ อาจจะลั่นบ้างไม่ลั่นบ้างอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าลั่นก็ถือว่าโชคดี คือความโชคดีอะไรรู้ป่ะมันก็คือการที่เราจะเห็นธรรมชาติของเนื้อนะครับเพราะว่าพระที่ทำ เนื้อวิทยาศาสตร์ให้มันคล้ายเนี่ยนะครับไม่ค่อยลั่นอ่ะเพราะมันกดด้วยเครื่องมือทันสมัยแล้วก็เนื้อมันเป็นเนื้อสมัยนี้นะครับอ่ะต่อไป คุณลักษณะของเนื้อว่านเนี่ยสิ่งที่ตามมานะครับอย่างที่ผมบอกไปอย่างที่ว่ามัน จะ ไม่แน่น นะครับ แล้ว การผสมผงเนี่ย เมื่อพระผ่านกาลเวลานะครับสิ่งที่มันจะขึ้นมาก็คือละออง มันอาจจะเรียกว่าอะไรล่ะละอองปูน นะครับจะเรียกละอองปูนก็ได้นะครับมันจะขึ้นมาตามที่เราสัมผัสไม่ถึง นะครับ ในส่วนที่เปิดเนี่ยบางทีมันโดนสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยละอองมันก็จะหายไปบ้าง แต่ให้เราดูตามซอกนะครับไม่ว่าจะเป็นซอกองค์พระซอกอก ในหู ซุ้มนะครับฐานระหว่างฐานเนี่ยสามารถดูได้ นะครับ ไอสิ่งที่มันเกิดเนี่ยมันเขาเรียกว่าความเก่านะมันก็คือเกิดขึ้นตามกาลเวลานะครับพระเนี่ยก็อยู่ 50-60 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มขับ สิ่งที่มันอยู่ในเนื้อขึ้นมาเขาเรียกว่าเก่าแหละพูดง่ายๆถ้าเนื้อใหม่เนี่ย <coughs> เนื้อใหม่เนี่ยมันจะไม่มีมิติอะไรไม่มีการขึ้นไข มันจะเป็นสำหรับผมนะผมจะใช้ศัพท์ว่าเขาเรียกพระวรรณะเดียว นะครับมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ผิวจะตึงๆตรงนี้รอยลั่นๆ เพราะว่าสมัยก่อนการผสมเนื้อเนี่ยแน่นอนละเราไม่ได้ใช้สูตรทางเคมี หลวงพ่อก็ประมาณเอานะครับประมาณเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการลั่นการลานก็ถือว่าเป็นโชคดีนะถ้ามันมีเนี่ยมันทำให้เราดูง่าย นะครับสุดท้ายนะความเก่านะครับมันก็เป็นตัวชี้ชัดนะครับว่า <coughs> พระเนี่ยผ่านกาลเวลามาไหมหรือว่าพระเพิ่งทำ นะครับ ความเก่าต้องมีทั้งองค์นะครับไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าหรือด้านหลัง นะครับ แล้ว <coughs> การกดเนี่ยมันจะทิ้งร่องรอยเห็นไหมครับว่า ในซอกก็จะขึ้นไข นะครับส่วนที่สัน ก็มีความฉ่ำนวล เพราะว่า คือผ่านกาลเวลาเนี่ย น้ำที่ผสมอยู่ <coughs> ในเนื้อเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตาม ส่วนที่สูงพูดง่ายๆสังเกตได้อย่างว่า หน้าอกแขนจะฉ่ำนะครับพื้นที่ราบก็จะแห้ง ครับหน้าพระพักตร์ท่านก็จะนะครับเห็นมีการฉ่ำนวลนะครับสิ่งของเนี้ยมันเกิดขึ้นมันเรียกว่ามันธรรมชาติ เพราะว่าอะไร ในองค์พระเวลาทำเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวประสานด้วยคือจะไม่มีไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าแค่ผงกับ ว่านเนี่ยมันไม่อยู่ตัวมันก็ต้อง มีตัวประสานสมัยนั้นก็ คนส่วนใหญ่นะจะรู้จักเป็นน้ำมันตังอิ้วน้ำมันอ้อยเคี่ยวบ้าง คือตัวประสานนั่นหลากหลายนะครับบางคนก็ไม่คาดไม่ถึงว่าจะมีกล้วยด้วยบ้าง บางที อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ยึดติดกันได้นะครับคนสมัยนั้นก็ใช้กัน นะครับ อ่ะก็ อันเนี้ยมันก็เป็นการที่เราพอเรารู้เนี่ย เราก็จะตั้งสมมติฐานเนี่ยแล้วว่าเฮ้ยบางทีเราเห็น เก่าไหมอย่างแรกเลยนะ ตั้งสมมติฐานข้อแรกเลยว่าถ้าเราดูผ่านไลฟ์ดูผ่านรูปเนี่ย ข้อแรกเลยเก่าไหมข้อ2สร้างในยุค แบบนั้นใช่ไหมก็คือในยุคโบราณเนี่ยนะครับ บล็อกสมัยใหม่กับบล็อกโบราณนะครับเขาเรียกแม่พิมพ์ตั้งต้นเนี่ย มันก็จะต่างกันนะครับเนื้อใช่ไหม บางทีเนื้อดูได้นะครับเพราะว่า เนื้อว่านเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับ แต่ส่วนที่เขาจะทำเก๊เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อเคมีคือการใส่สี ใส่อัตลักษณ์บางอย่างนะครับแล้วก็กวนให้เข้ากันแล้วก็กดเพราะฉะนั้นเนี่ยพระก็จะเป็นวรรณะเดียว วรรณะเดียวไม่มีความหลากหลายไม่มีฉ่ำนวลไม่มีการขึ้นไข <coughs> ไม่มีความหลากหลายของมวลสาร นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับเนื้อว่านเขาจะไม่ค่อยทำเก๊กันแต่ว่าพอเนื้อว่านเนี่ยจะเป็นเนื้อที่หายากแล้วก็ราคาสูง ก็จะทำกันเริ่มตอนนี้เริ่มทำกัน มันก็เริ่มเป็นสีเขียวบ้างสีแดงสีน้ำตาลคือผ้าที่เป็นสีสีอ่ะเหมือนสี อะไรล่ะเหมือนสี ผมไม่เชื่อดูออกนะว่าไอ้สีสมัยใหม่กับมวลสารสมัยเก่าเนี่ยเมื่อเทียบกันนะครับคุณจำภาพนี้ในหัวก็ได้ว่าเนี่ยพระมันดูแห้งนะครับมีทั้งแห้งสองไกต้องฉ่ำนะครับแต่พระดูโดยรวมเนี่ยมันจะแห้งแต่ ของที่ก็ทำใหม่มันจะ สีเดียวทั้งองค์ นะครับสีเดียวทั้งองค์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ลั่นไม่อะไรทั้งสิ้น นะครับอันนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ให้ทุกคนดูว่า เนื้อว่านดูยังไงเพราะว่าจริงๆเนื้อว่านของหลวงพ่อ มันค่อนข้างหายากนะครับคนที่จะมาทำคลิปไว้มันก็ยากตัวจริงหายากนะครับส่วนใหญ่เจอเนื้อดิน เนื้อดินเนาะครับพิมพ์เนี้ยนะครับหูไว้สีพิมพ์เนี้ยจะเป็นเนื้อดินนะส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ เนื้อดินเนี่ยมันก็ซ้ำกับหลวงพ่ออื่นด้วยเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดีนะครับก็ซ้ำกับหลวงพ่อแน่น นะครับวัดหนองขาวซึ่ง ต้องบอกบางทีหลวงพ่ออาจจะยืมพิมพ์เข้ามาใช้ก็ได้เพราะยุคต้นๆเนี่ยหลวงพ่อจะไม่ได้ พิมพ์ของท่านเองนะครับท่านจะถอดพิมพ์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันก็คือการยืมพิมพ์ของเขามาถอดนะครับ ผมก็บอกเรื่องร่องรอยการถอดไปแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อผ่านไลฟ์เนี่ยบางครั้งก็ให้เขาดูตะแคงด้านข้างด้วยเราก็จะเห็น ถ้าสร้างตรงยุคนะครับมักก็จะมีเขาเรียกรอยขอบ รอยขอบ แล้วก็หลวงพ่อก็จะตัด แต่ถ้า <coughs> ทำเก๊สมัยนี้เนี่ยไอ้รอยพวกนี้มันจะไม่มีนะครับเพราะเขาใช้ซิลิโคนถอดเนี่ย มันก็จะเป็นปื้ดไปหมดนะครับ เป็นปื้ดไปหมดเลย หาขั้นบันไดไม่เจออันนี้เห็นไหมครับอันนี้รอยขอบบล็อก รอยขอบบล็อก ซึ่งบล็อกสมัยก่อนผมบอกให้นะไม่ว่าจะเป็นปูนหรือดินเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับสังเกตได้อย่างมันก็จะ เขาเรียกอะไรล่ะมันพอตรงอะแต่มันไม่ตรงเหมือนไม้บรรทัด คิดง่ายๆแค่นี้ นะครับ แล้วก็ ร่องรอยในยันสังเกตได้อย่างว่าถ้าพระมันเก่าถึงยุคเนี่ย ในยันเนี่ยมันต้องขึ้น ไขมีความเก่าอยู่นะครับไข แต่ถ้าพระที่ทำใหม่ๆเนี่ยนะครับในร่องเนี่ยในร่องอักขระเนี่ยมันจะไม่มีเลย ไม่มีไขไม่มีความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอะไรทั้งสิ้น นะครับมันก็จะเขาเรียกว่า มีแต่ตัวอักษรนะครับไม่มีความเก่าขึ้นมาไม่มีไขขึ้นมา นะครับ ก็ครบถ้วนเนาะเวลาที่เราจะ ดูพระ โดยเฉพาะเนื้อว่านนะครับ โอเคก็ ถ่ายคลิปนะครับก็หวังว่าคลิปที่ผมจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ จะเอาความรู้ไปดูพระนะครับเพราะว่าทุกวันนี้พระของหลวงพ่อมีราคา เรียกว่าแพงแทบทุกองค์ ทุกรุ่นนะครับมีการหาจากลูกศิษย์ลูกหาเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นของเก๊ก็ตามมาขึ้นทุกวันทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณที่ดูมาถึงท้ายคลิปแล้วก็หวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกๆคนนะครับที่เก็บพระของหลวงพ่อนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงผมชัชเมืองจันท์